Hi 5 ข้อดีทำไมถึงต้องเลือกใช้ยามาฮ่าฟิน ประหยัดน้ำมันสุดๆ ด้วยระบบ Blue Core ทำให้ใช้น้ำมันน้อยสุดๆ แต่ขี่ได้ไกลกว่าเดิม
ดีไซน์สวย ขับขี่ง่าย เบาะกว้างนั่งสบายทั้งคนขี่และคนขับ
ทนทาน ซ่อมง่าย รับประกัน 5 ปี 50,000 กิโล
ขับขี่ง่ายคล่องตัว เครื่องยนต์ 115 ซีซี มุดก็ง่าย ขี่ในเมืองก็ดี นอกเมืองก็ดี
ราคาคุ้มค่า ราคาประหยัด คุ้มค่ากับที่จ่ายไปแน่นอนเลยค่ะ
รุ่นนี้ของแถมโคตรเยอะ มีทั้งข้าวสาร น้ำมันพืช หมวกกันน็อก เสื้อแจ็คเก็ต รวมจดทะเบียนพรบให้เลยนะคะ สรุปแล้วก็คือถ้าทุกคนมองหารถมอเตอร์ไซค์ที่ประหยัดทนและคุ้มค่า ฟินคือคำตอบ